กันคะ
ไปโลตัสครับ
ไปโลตัส ไปโลตัสรถคันนี้เหรอ
ใช่ค่ะรถราง
BMW เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหรถใหม่เลยใครออกรถใหม่มาเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่เกมแต่ละ
เก็บตังค์ด้วยนะค่าโดยสาร
ค่ะ ค่ะ
คนละบาท
โอเค
เก็บตังค์ค่ะ ปลายทางที่ไหนนะ
ไปทางนู้นครับ
โลตัสใช่ไหม
ใช่
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โลตัสไปทางนู้น
ไปเลย <laughs> พร้อมหรือยัง
นี่จะมาไว้
ไปเลย
แม่แขนนี่จะมาไม่อยู่
<laughs> อะไรนะ
นี่จะมาไม่อยู่
กลัวไหม
นี่จะมาไม่อยู่
ที่จับน้องด้วยกลัวไหม
ไม่กลัว
ถึงปลายทางแล้วลง
ลงแล้ว
ลง
เฮ้ย
ล
เฮ้ย
ง ถึงปลายทางแล้วครับ ลงได้ครับ
ลงแล้ว
ลงไหนยังไม่เห็นลงเลย
ไม่ต้องลงยังไงหรอเห็นไหม
ลงยังไงล่ะเอาลงสิลงยังไงอ่ะ ลงยังไงน่ะ
ยังไง
เอาที่ลงยังไงอ่ะ ดูพี่ที่ลงดิ นั่นไง นี่แหละเขาลงแบบนี้มีประทุนด้วย
น้องขาสั้น
น้องขาสั้น ถึงที่บายแล้วโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายอธิบายก่อนที่บ๊ายบายก่อนที่บายก่อน
บ๊ายบายค่ะ บาย